สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ ตอนนี้รถของทางร้านหมดทุกคันเลยนะคะ แพรวก็เลยอยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ ว่าท่านใดที่มีรถต้องการจะปล่อยจะขาย หรือต้องการที่จะปิดยอดไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักเข้ามา inbox หาแพรวได้เลย แพรวรับปิดไฟแนนซ์ให้รถทุกคันเลยนะคะ หากเพียงราคาของท่านแล้วก็ยอดปิดไฟแนนซ์เราสามารถคุยกันได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ราคาตรงกัน แพรวมีทีมงานนะคะ ทั่วประเทศสามารถไปปิดให้ทุกท่านได้เลย ขอเพียงแค่รถของท่านอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่แพรวรับรองนะคะ นั่นก็คือ ไม่พลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่เคยชนหนัก แพรวรับปิดยอดทุกกรณีเลยค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม หก หก สี่ หก เก้า แพรวรถบ้านศรีสะเกษนะคะ หรือช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่นี้ สามารถส่งข้อมูลและรูปรถมาได้เลยค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือบ้านหลังนี้ได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ